สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันนะคะวู้ฮู้ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาลองสูตรผสมปรุงยากับอุปกรณ์ชิ้นใหม่กันอีกแล้วเนาะ โอเค จะมีอะไรใหม่มาอัปเดตอีกบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลองผสมยากันเลยจ้า อ่า มาอีกแล้ว มาเจอกับพ่อมดกับแม่มดอีกแล้ว
อ่าแต่วันนี้เราไม่ได้มาเหมือนเดิมนะเพราะว่าวันนี้เรามียาสูตรใหม่จะมานำเสนอ
เราก็จะมาอัปเดตสูตรยานะคะ ใหม่ๆประจำสัปดาห์เนาะ
นี่เลยเพราะวันนี้เราจะใส่น้ำกบ
แต่ว่าเรายังขาดกบ ยังขาดกบอบอบอยู่นะ
<laughs> จะกินได้ไหมเนี่ย
อันน่ามันต้องกินได้อยู่แล้ว ต้องใช้นี่เลยค่ะ นางฟ้า fairy ตัวน้อย แล้วก็ตามด้วยนี่เลย กิ้งก่า chameleon นะคะ เจ้าเดิมเลย ใส่เข้าไปจ๋อม โอเค แล้วก็จะเอามาดื่มเลยเนาะ ว่าเราต้องการให้ตัวเราเนี่ยมันเล็กลงนะคะ แล้วก็ตกลงไปตายในหม้อเนาะ เพื่อเอา ดี เอ็น เอ ของเรานะคะมาผสมต่อนะคะ
โอ้ไม่
แล้วก็ใส่แมงมุมลงไปค่ะ เอาแล้วนะ ออกมาจะเป็นยาอะไร มันก็คือ
อุ้ย
ยาสไปเดอร์แมน
กินแล้วเอ้ากลายเป็นหัวแมงมุมแล้วป่ะเนี่ย
อันน่ามันยิงใยได้นะ
จริงดิ
ลองกินดิ เขาลองมาแล้ว มาเลยพี่เคนซดหมดขวดเลย
เอานะ อุ้ยซับเวอร์
ไอ้ยิงแล้วนะพี่เคน
ยิงไงอ่ะอาจีกลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว
ปิ้ว เขากลายเป็น Spider Girl ไปแล้ว
<laughs> นี่เลยตึงเนืดตึงเนืดเลย
ปิ้ว ปิ้ว เอ้ย Spider Girl นั่นเอง
อุ้ยสุดยอด
เออมันน่ารักดีนะดูดิห้อยตรงเตงเลยอ่ะ เหมือนยิงหนังฝรั่งเลยอ่ะ จริงๆมันคือใยแมงมุมเนาะ โอ้ดูดิ พูดถึงอ่ะไม่ได้เล่นสไปเดอร์แมนมานานแล้วนะ
กำลังมันเลยดูดิ
หนังเขาจะออกเมื่อไหร่เนี่ย โอเค มาถึงสูตรต่อไปกันเลยเนาะ ต้องใส่ fairy นางฟ้าลงไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยกิ้งก่า chameleon เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ใส่กิ้งก่าลงไปเนาะ
อุ้ยจะออกมาเป็นอะไรกันนะ
ตีไง เราก็ต้องการให้ตัวเราเนี่ยมันเล็กลงเหมือนเดิมเนาะ แล้วเข้าไปซีมงเท่งในหม้อนะ
อ้าเงี้ยเค็มแย่ดิ
ตายคาหม้อ โอเค ยังไม่เสร็จนะ เราจะใส่บ้องกัญชา เอ้ยไม่ใช่ บ้องกัญชาอีกละ
อาจี <laughs> เอาไว้ลอยน้ำ
มันคือโฟมเขียวนะแล้วก็ตามด้วยพริก พริกร้อนพริกเผ็ดๆ ใส่ลงไปเลย โอเค ก็จะได้น้ำยาสีแดงมานะคะ เฮ้ย ใครจะชิมบ้างเนี่ย อยากชิมมาเปล่า
อุ้ยน่าสยองจังเลยอ่ะ
ลองชิมแล้วนะเราก็จะกลายเป็นลูกบอลไฟ
อืม อ้าพี่เคนกลายเป็นลูกบอลไปแล้ว
โอ้ดูดิ กลายเป็นลูกบอลไฟ คล้ายๆกับพระอาทิตย์เลยอะแต่ว่ามีหน้าด้วยนะ
อุ้ย คนมันหัวร้อนคนมันหัวร้อน
มีลูกตากับปากด้วยนะ
<laughs>
โอเค ถ้าแบบว่าเราใส่ไข่น้ำแข็งลงไปล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะลองใส่ไข่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดค่ะ แบบนี้เนาะ ใส่เข้าไปจ๋อม เอาละนะ จงออกมา ได้สูตรผสมใหม่อีกแล้ว ลองกินดูนะพี่เคน
ไหนลองดูดีอืม
ยาเราคนละสีแล้ว
อืมอ้าเสื้อหายเอ้ยหนาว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 
เอ้ย เราค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ยพุ่งปรี๊ดไปแล้ว
โอ้ย แล้วก็ตกลงมาตายเฮ้อ
อ้าไม่นะ
โอ้ยเมื่อกี้น่ารักดีเนาะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่โฟมเขียวลงไปค่ะ จ๋อมใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเจ้าปลานีโม่น้อยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเช่นเดียวกัน ใส่เข้าไปเลย ออกมาจะเป็นไรอ่ะ ให้พี่เคน ได้แมงกะพรุน
ไหนลองกินดีอืมว้ากลายเป็นหมวกอาบน้ำไปแล้ว
ไม่ใช่แมงกะพรุน
เอาเหรอ อุ้ยสีสวย
แมงกะพรุนมีขาด้วยเห็นเปล่า <laughs> แมงกะพรุนกลายพันธุ์
อุ้ยมีขาด้วย นี่เราแอบใส่ชุดอยู่แล้วเนี่ย
ตลกอ่ะพี่เคน <laughs> มีแขนมีขาด้วยเห็นเปล่า
น่าดี
<laughs> โอเคมาถึงสูตรต่อไปนะคะ ก็ใส่นกลงไปค่ะ ตุ๊กตานกเนาะ แล้วก็เอามาดื่มชวบๆแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะบินนะคะ ไปทำอีเวนต์กันค่ะ ซึ่งอีเวนต์ในวันนี้ก็คือจะไปหมู่บ้านกอบปินนะคะ ที่หมู่บ้านกอบปินเนี่ยเขาต้องการให้เรานะคะ ไปช่วยเขาค่ะ ไปปรุงอาหารให้เขากินใช่เปล่า
ฝากที่เหลือด้วยนะ
<laughs> เราต้องไปคุยกับหัวหน้ากอบปินนะคะ โอเค เขาต้องการให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อ เขาต้องการให้เรานะคะ ปรุงยาให้เขาใช่ไหมอ๋อ เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยแหละ เราเดาถูกแล้ว
โอ้โหอ้อมเดี๋ยวกันนะ
แน่นอนเลยชัวร์ป้าบ
อ้อมอย่าทำเขาท้องเสียทั้งหมู่บ้านนะ
เฮ้ย เขาต้องการให้เราปรุงยาเผ็ดๆให้ใช่เปล่า
อ้าตายแน่เลย
<laughs> เราต้องไปหาพริกก่อนเนาะ นี่ไง ได้พริกละ เอามาแต่ว่าวัตถุดิบนายก็อยู่เกลื่อนกลาดเนี่ย ทำไมนายไม่ปรุงเองเนี่ย <laughs> โอเค ใส่พริกลงไปนะคะ ในหม้อต้มของกอบปินเนาะ แล้วเอาไปให้หัวหน้าของเขาชิมค่ะ เอาล่ะ ดูท่าทางเขาจะพอใจนะเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันยังไม่จบนะ มันยังมีอีกหลายตัวนะคะ ที่เราต้องช่วยเขาเนาะ
โอ้โหท้องเสียทั้งหมู่บ้านแน่งานนี้
นี่นี่นี่กอบปินตัวเล็ก กอบปินเด็กน้อย อ๋อ กอบปินคิดเหรอ เฮ้ยท่าทางอยากจะกินแบบว่าซุปถั่วกระป๋องใช่เปล่าอ๋อเดี๋ยวกันนะ เราต้องใช้โฟมเขียวเนาะ โอเคค่ะ เราก็จะใส่โฟมเขียวเนี่ยลงไปในหม้อของกอบปินนะคะ แบบนี้เนาะ
เฮ้ยอ้อมมันกินไม่ได้
เฮ้ย ได้ซุปมาแล้ว ไอ้กินซุปโฟมเขียวจริงๆเหรอ
โอ้โห
นายไม่ชอบถั่วกระป๋องเหรอ
ติดคอตายแน่เลย
เพราะรู้เนี่ยชอบกินโฟมเขียวเนี่ย พวกกอบปินนี่ก็กินอะไรแปลกๆกันนะเนี่ย แล้วตัวนี้ล่ะชอบกินอะไร อ๋อ ชอบกินถั่วกระป๋อง อ๋อ ตัวนี้พี่เคนเขาชอบกินถั่ว
อ่านี่เขายังชั่วหน่อย
อาปากนายจะให้กินถั่ว
อร่อยไหม
เอ้ยเขาเอากบมาย่างด้วยแหละ
อ้า
โอเคเราก็จะทำแบบว่าซุปถั่วให้เขากินเนาะ เอาล่ะ กินเข้าไปเยอะๆ โอเค คนนี้พอใจละ แล้วก็ก๊อปปี้เสื้อขาวนี้นะคะ เขาต้องการที่เราผสมสูตรยาให้ค่ะ อืม เราต้องใส่หูใหญ่ลงไปเนาะ เราก็จะใส่หูลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ ใส่ลงไปก่อนนะ จ๋อม แล้วก็เอ่อให้เขาลองชิมดูก่อนเนาะ รู้สึกว่าเขาต้องการยาตัวนี้นะคะ เอาล่ะ ไหนลองชิมดูดิว่านายพอใจหรือยัง <laughs> โอเค เขาก็ได้ซุปไปแล้วนะคะ อ๋อเชฟเกือบสำเร็จแล้วล่ะ น่าจะเหลือก๊อปปิ้นอีกตัวนึงนะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องไปคุยเนาะ
อุ้ยท่าทางจะหิวกันมากเลยนะเนี่ย
โอเค แล้วก็ถึงก๊อปปิ้นตัวนี้นะคะ เราก็ใส่แฟรี่นางฟ้าลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยกิ้งก่าค่ะ ยังยังยังไม่จบนะ เราต้องผสมสูตรยาเพิ่มนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ดื่มเข้าไปค่ะ เราต้องการบูชายันตัวเอง <laughs> แล้วก็ตกลงไปตายในหม้อ
อีท้องเสียแน่บอกเลย
เขาบอกว่าก๊อปปิ้นตัวสุดท้ายเนี่ย เขาแบบว่าต้องการยาแบบว่า เจ๋งๆมากๆเลยนะ
อุ้ยเมนูนี้พี่เคนไม่ขอกินด้วยเด็ดขาดเลย
ต้องใช้ตัวเราบูชายันลงไปนะ <laughs> โอเค กลับมาอีกรอบแล้ว ได้เปล่าได้เปล่า ต้องลองไปดูนะ <laughs> นี่ไงสำเร็จแล้ว <laughs> ได้ซุปของตัวเรามาละ
ว้า
อ่ะ เราไปให้เขากินโหเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนก๊อบบิน
โอ้ยสยองอ่ะกินลงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมันชอบกินเนื้อมนุษย์เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อถ้าเราทำ quest สำเร็จนะคะเจ้าหัวหน้ากอบบินเนี่ยเขาก็จะให้กบเรามาเนาะเราก็ได้กบอบอบมาแล้ว
อู้ชโย
อ๋อ กว่าจะได้กบมาเนี่ยปรุงยาให้กินตั้งหลายตัวเนี่ย
หามาแล้วกบชโย
ใช่กบชัยโย
เย้
ได้ไปเกิดมาแล้วชัยโย เอายัง
<laughs>
โอเคแล้วก็จะลองใส่นะคะแฟรี่นางฟ้าลงไปเนาะเอาละจ๋อมใส่เข้าไปในหม้อแล้วก็ตามด้วยกิ้งก่าใครไม่เล่นกันแล้วกันเนาะสูตรเดิมเลยใส่ลงไป เอาแล้วนะแล้วเราก็จะซดดื่มเลยอืมแล้วก็แบบว่าลงไปตายในหม้อเหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่าเราต้องการ ดี เอ็น เอ ของตัวเรานะคะแล้วก็ตามด้วยนี่เลยเจ้ากบน้อยค่ะเอ้ยออกมาต้องเป็นอะไรอ่ะเป็นกบเปล่าวะ
ไหนลองดูดีอุ้ยน่าสงสัยจุง
เอ้ยใส่กบลงไปแล้ว <laughs> เอาละนะพี่เคมาลองชิมดู
ไหนลองกินกันดีกว่า
เราต้องกลายเป็นกบแน่ๆเลย
อืม ว้า
นี่ไงเรากลายเป็นเจ้าชายกบ
พี่เคนไปเจ้าไข่กบแล้วอบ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 
โอ้ยโอ้ยจุ๊บจุ๊บ
นี่จุ๊บจุ๊บ อ้าวเอาไปแล้ว
ถ้าจุ๊บกันเราก็จะกลายเป็นเจ้าชายกบนะ
ตั้งงั้นเลย
โอ้ยไม่น่าจุ๊บจุ๊บกันเลยเสียปากจริงๆเลย
ไหนลองจุ๊บหน่อยสิ จุ๊บจุ๊บว้า
ให้จุบก้นเลย
อุ้ยพี่เคนเป็นเจ้าชายไปแล้ว
พี่เคนเป็นเจ้าชายไปแล้วใช่ปะอะไรอย่างนั้นล่ะพี่เคนมันต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละถ้ากลายเป็นเจ้าหญิงก็แปลกกันสิ โอ้ยดูดิกบมันเต้นได้ด้วยนะ
ฮะอยากจุ๊บเยอะเหรอฮะ
ดึกดุย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปจุ๊บจุ๊บ
ดึกดุย ดึกดุยดึกดุยดึกดุย โอเคมาส่วนผสมมันใหม่ดีกว่าเนาะอ่าเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย ใส่กบลงไปแล้วก็ตามไปเนี่ยค่ะเจ้าหมีน้อยนะคะตุ๊กตาหมีเนาะใส่เข้าไปค่ะได้ตุ๊กตาหมีมาแล้วแล้วก็ได้ส่วนผสมยาตัวใหม่มาค่ะลองชิมกันดูเนาะเอ้ยเอาไป เอา
อาจี
กบขี้หมู
กลายเป็นกบยักษ์ขี่หมูยักษ์ไปแล้ว
โอ้ย
ไปเลยเจ้าหมูยักษ์ยักษ์ฮ
โอ้ย
ู
ถามหมูมันยังมันเต็มใจขี่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เอาเขานึกว่าแบบว่าเราจะได้ขี่กบมาเนี่ย
โอ้ยนี่มันกบเทพชัดๆเลย
แล้วก็ต่อไปค่ะใส่กบลงไปเหมือนเดิมเนาะจ๋อมแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะหมวกนะคะโอเคใส่ลงไปเนาะเอาล่ะได้ยาตัวใหม่มาอีกแล้ว
ไหนลองดูนี้นี่สูตรอะไรกันล่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจพี่เคนออกมาเป็นตัวเดิมปะอ๋อนี่ไงจักรยานล้อเดียว
อืม ไหนอ่ะ อ้าอ๋อเป็นจักรยาน
เอ้ยเหมือนเคยทำมาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยไม่เคยนะพี่เคนจำได้ว่าเราเพิ่งเคยทำนะเนี่ย
เอ้ยเขาว่ารู้สึกว่าเคยทำนะ
อ๋อไม่เป็นไรสนุกสักอย่างจ้าฮู้
แต่ไงมันก็ยังออกมาไม่ผิดสูตรนะแล้วก็ต่อไปค่ะเราก็จะใส่กบลงไปนะคะแบบนี้เนาะเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะต้นกล้าค่ะเราจะลองใส่ลงไปดูนะไปเลยจ๋อม เราจะได้มาเป็นอะไรพี่เคน
อ่าเป็นต้นไม้กบเหรอ
เอ้ยมีด้วยเหรอ
ไหนลองดี
อ๋อเราก็จะกลายเป็นใบบัวค่ะแต่ว่าเราต้องอยู่นิ่งๆนะคะห้ามขยับเนาะ
อ่า กินแล้วแปลงร่างเป็นใบบัว
ใช่กลายร่างเป็นใบบัวแต่ห้ามขยับนะ
ชว บ เฮ้ยเราวินวอล์กได้ด้วยนะนี่เลยถ้าเราอยู่เฉยๆนะเราจะกลายเป็นใบบัวไม่มีใครเห็นเราเลย
ใช่ต้องอยู่นิ่งๆนะแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังเห็นนะ
แล้วก็ออกไปจ้าเอ๋
เป็นลูกกระตากับปากอยู่นะ โอเค ถือว่าสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่เจ้ากบลงไปเหมือนเดิมเนาะ วัตถุดิบหลักในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกบนะคะ แล้วก็ตามนี้นี่เลย รวงผึ้งค่ะ ออกมามันต้องเป็นเยลลี่กบแน่ๆเลยอะ <laughs> โอเค ลองใส่ลงไปดูนะ เฮ้ย มาลองชิมกันพี่เคียนเรา
ไหนลองดูดิรสใหม่รสใหม่
เฮ้ย เป็นไงอะ
โอ้โห
อ๋อ เป็นกบเยลลี่
เป็นกบในปีโป้
เฮ้ย แต่กบตัวใหญ่ขึ้นนะ
ไปดูสีสิเห็นแล้วอยากกินจุง
เวลามันเดินเหมือนเต้นได้เลย
ไปซื้อปีโป้กันกันดีกว่าอ้าวไม่หิว
เอ้ยดูท่ากระโดดดิเห็นแขนมา
<laughs>
ตลกอะแขนมันไขว้กันอะ
น่ารักเนาะ
โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงสูตรต่อไปเลยเนาะ เราก็จะใส่แฟรี่นางฟ้าลงไปค่ะ แล้วก็ตามนี่เลย เจ้ากิ้งก่าไคเมเลียนเหมือนเดิมเนาะ โอเค แล้วก็นี่เลย ได้ยามาละ ซดแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ต้องตายในหม้อเหมือนเดิมนี่นะ โอเคค่ะ เราก็จะตายในหม้อเนาะ
อุ้ยสุดสยองเกล้า
ยังยังไม่เสร็จ เราต้องใส่หูใหญ่ลงไป ใส่หูใหญ่ลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ ฟึบนี่ค่ะ โอเค ได้มาแล้ว มาชิมกันพี่เคน
หานี่คือการผสมผสานระหว่างความเล็กกับความใหญ่ลองดูดี
เอาลองชิมดูดิมาเป็นไรอ่ะ แล้วนี่ลองกินดู
เอานะ อุ้ยแซ่บว้า
อ๋อ เห็นกบยักษ์เปล่า
เอ้ยมือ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 พี่เคน
เอ้ย กลายเป็นมือกระดูกเลยอ่ะ
อ้าผีหลอก
อ๋อ นิ้วล็อกพอดี
<laughs> ดูมือนี่ไม่น่ากลัว
โอ้มือใหญ่ด้วยนะ เราเป็นมือกระดูกเลยอ่ะ โอเค มาส่วนผสมต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกือกยีราฟนะคะ
ล้างมือยังน่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็นี่เลยค่ะ เจ้ากบน้อยเนาะ ใส่ลงไปนะคะ ผสมกันออกมา เป็นอะไรนะ ต้องมาลองชิมกันนะคะ เอาเลยทุกคน มาลองชิมกันแล้ว <laughs> ออกมาเป็นขากบเฉย อ๋อ เรากลายเป็นแบบว่าครึ่งคนครึ่งกบนะคะ
ยาฮูดึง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 
อ๋อ ดูดิ ท่อนล่างเราก็จะกลายเป็นขากบหมดเลยเนาะ กระโดดเหมือนกบด้วย
<laughs> โอ้ยอย่างนี้พี่เคนเป็นเด็กกับสาวไม่ได้เนี่ย
อักลี่อ่ะ <laughs> โอเค ใส่แซนด์วิชเน่าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเจ้ากบเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาละนะ เราจะใส่ลงไปแล้ว อบอบ แล้วก็ได้ยาสูตรผสมใหม่มา เราจะมาลองชิมกันนะทุกคน โอเค ทุกคนลองชิมกัน อ๋อ
โอ้โห
ก็จะกลายเป็นนอนหลับเนาะ
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
<laughs>
ฮ่าวี
เอ้ย เดี๋ยวการหลับลงได้ไงเนี่ย
ฮ่าวี
<laughs> มันคือยานอนหลับนั่นเอง
อ้ากำลังสบายเลยอ่ะ
อันดอกให้พี่เคนตื่นได้แล้ว <laughs> มาถึงส่วนผสมสูตรต่อไปค่ะ เราก็จะใส่น้องกบลงไปเหมือนเดิมเนาะ อบอบ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ นี่เลยอะไรดีล่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เอาเป็นปลานีโม่ดีกว่าเนาะ เอาล่ะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเหมือนเดิมเลยค่ะ
อาจีไหนลองดูดี
แล้วก็จะมาลองชิมกันนะ อ่ะแจกใจแจกใจ
มือมันน่าสยองจังเลยเนี่ย <laughs> ไม่กินได้ไหม
<laughs> แบ่งให้ชิมฟรีอ่ะ เอ้า กลายเป็นลูกออสเฉย
เฮ้ย พี่เคนก็เป็นลูกออสยักษ์อะไรยี่น่ากลัว
เฮ้ย ลูกออสยักษ์แต่ว่ามีขาด้วย
โอ้ยขนลุกอะอ้อม
เอ้ย นี่มันสัตว์โลกล้านปีปะเนี่ย
ครึ่งบกครึ่งน้ำมะเนี่ย
ลูกออสแถวบ้านมันได้เป็นอย่างนี้นะเนี่ย <laughs> ต่อไปนะคะ ก็ใส่แบบพวกสมองลงไปเนาะ สมองซอมบี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเจ้ากบเหมือนเดิมเลย ออกมาจะเป็นอะไรนะ ลองลองใส่ดูเนาะ เอาล่ะ เอาส่วนผสมปรุงยาก่อนนะ ได้มาแล้ว มาชิมกันเลย เฮ้ยมาเป็นไรพี่เคน
ไหนลองดูดีลองดูดี
อ๋อเขาบอกให้คลิกใช่ปะเฮ้ย นี่ไงพี่เคนพี่เคน มันมีลิ้น กลายเป็นลิ้นกบ
อ้า เราไปเล่นหยาเหมือนกบเลย
อ๋อเราสามารถยิงลิ้นกบได้
โอ้โหไม่ <laughs> นี่มันอะไรสำหรับตะปบแมลงนี่นะ
โอ้โหพี่เคนดูดิ <laughs> ถ้าเรามีลิ้นกบมันจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
โอ้โหไม่ได้มีแค่ไต่กำแพงนะอ้ำเอาไปไต่คนยังได้เลยเยี่ยอย่าอย่าเอาลิ้นมาแปะพี่เคนนะ
ทำไมลิ้นกบมันยาวจัง
สยองอ่ะ
แล้วก็ต่อไปนะคะก็ใส่โฟมเขียวลงไปแบบนี้เนาะแล้วก็ตามด้วยเจ้ากบค่ะเอาละนะเราก็จะใส่กบลงไปในหม้อนะคะใส่เข้าไปเลยโอเครอแป๊บนึงนะได้มาแล้วได้มาแล้ว
อือหือ
โอ้ยชักกระเดวกระเดว
แต่ละสูตรที่ไม่น่าปลอดภัยเลยเนี่ย
มาลองชิมก่อนเอ้ากลายเป็นปลาไหล
อ้าเป็นปลาไหลไฟฟ้าไปแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ต้องใส่หนวดของซุดเปล่าถึงจะเป็นปลาไหลไฟฟ้า
ดุกดุยดุกดุย เฮ้ยอ้อมพี่เคนว่าเหมือนก็อดซิลล่าร่างแรกมากกว่านะ <laughs> ตาโปเลย
เออน่าดี ต่อไปค่ะก็จะใส่กบลงไปเนาะโอ้เมื่อกี้เพื่อนเล่นฟ้าผ่ากันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เลยค่ะใส่หมัดลงไปนะคะใส่มวยลงไปเนาะหมัดมวยนะคะเอ้ยใส่นวมลงไปถ้าเราใส่นวมลงไปเนี่ยเราก็จะมีแบบว่ามีนวมแบบใหม่ออกมานะคะนี่ไงนวมกบ
โอ้โห
กบพิษด้วยนะ
อีท่าไหน <laughs> มาต่อยกันดีกว่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ใช่มันเป็นกบพิษ
นี่นะต่อยเลยนี่มีออร่าด้วยนะ
โอ้ย มวยกบพิษนวมกบพิษ
เฮ้ยอ่ะนี่เลยอภิษกบไปอภิษกบไปนี่เลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องดู damage ตอนตายนะ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วว้าโดนลม
มันจะกลายเป็นน้ำแข็งนะ
ช่วยพี่เคนด้วย
เอาลองดูดิ เอาลองใหม่แล้ว
หน่อยแน่เออเออตายเลย
อ้าวโอ้โหแข็งเป็นน้ำแข็งจริงด้วยอ่ะ เอาละจ้า แล้วก็ต่อไปนะจ้าใส่กบลงไปเหมือนเดิมเลย อ่ะ แล้วก็ตามด้วยแมงมุมขยุ้มหลังคา เอาละนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเลยค่ะ เกลือของยีราฟนะคะ
โอ้โหไอ้สูตรสุดสยองอีกแล้ว
น่า รับรองว่าอร่อยอร่อย มาเลยพี่เคน มาชิมแล้ว
ไหนลองกินมากินทางนี้มากินทางนี้เพราะว่ายานี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ แล้วมากินใกล้ๆกับกำแพงนะ
เพราะว่าเรากินแล้วมันจะไต่กำแพงได้ฮ่าฮ่า
ใช่ วิ่งตามกำแพงได้สบายเลยนะเนี่ย
โอ้ยสุดยอด
เอ้ย แล้วมันแบบว่าไต่เป็นเพดานได้เปล่าอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่มีเพดานเลย
โอ้ยดูดิ สบายเลยอ่ะ ถ้าวิ่งแบบเนี้ย
โอ้ยแต่แค่นี้ก็เจ๋งนะเนี่ย
โอ้ยพี่เคนดูดิ เอ้ย ล้ำล้ำ เฮ้ย สูตรเมื่อกี้เขาชอบมากเลย มันแจ่มดี แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะใส่ระเบิดไดนาไมต์ลงไปค่ะ ตุ้ม อ๋อ หม้อระเบิดปะเนี่ย เอ้ย อย่าหม้อแตกนะ แล้วก็ใส่กบลงไปเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะ ได้สูตรยาสูตรใหม่มาอีกแล้วค่ะ โอเค มาลองชิมดูนะ เอ้ย มันเป็นไรอ่ะ อ๋อ
อ๋อเด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
เฮ้ย เป็นแบบว่ากระโดดกบอ่ะ แต่ว่าแบบว่าแบบเท้าไฟอ่ะ
ใช้แรงระเบิดในการส่งให้กระโดดสูงยังไงล่ะบึ้มบึ้มเลย
กระโดดระเบิดอะ ระเบิดระเบ้อ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ใส่ตุ๊กตานกลงไปเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือของยีราฟลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ ฟึบใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเจ้ากบน้อยค่ะ เหมือนเดิมเลย โอเค ใส่ลงไปแล้วนะ เอาล่ะ แล้วก็รอส่วนผสมปรุงยาค่ะ โอเค แล้วก็แจกจ่ายกันกินนะ ลองมาชิมกันดูเนาะ ออกมาจะเป็นอะไรนะ อ๋อ เวลากระโดดค่ะ เราก็จะมีใบบวกมานะคะตามรอยที่เรากระโดดเนาะ
โอ้โห แล้วมันก็จะดึงดึงอย่างนี้เลยนะเหมือนน้องกบเลย
ใช่มันจะดึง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 
แบบเวลากบย้ายใบบัวยังไงล่ะ
โอ้ย โอ้ยดูดิใบบัวเต็มไปหมดแล้ว <laughs> โอเคน่ารักน่ารักแล้วก็ต่อไปค่ะเราก็จะใส่กบลงไปเหมือนเดิมเลยเนาะอบอบใส่ลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะกิ้งก่า chameleon ค่ะใส่เจ้ากิ้งก่า chameleon ลงไปเนาะโอเคแล้วก็รอให้ยามันลงตัวนะคะได้มาแล้วเฮ้ยพี่เกียร์นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหนลองสิ อ่ะโอ้ยตาถลนลงมาแล้ว
อ้าว ตาเป็นกบ
โอ้มา
เอ้ยมันกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาได้ด้วยอ่ะลูกตาดำอ่ะ
ตลกอ่ะอ้อมอุ้ยขนลุก
เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยตลกดีอ่ะพี่เคียนดูดิเอ้ย
มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกใจเลยอ่ะ
ตาเป็นกบเคโลเลยอ่ะ <laughs> ต่อไปนะคะเราต้องใส่หัวลิงลงไปค่ะในหม้อเนาะใส่หัวลิงลงไปแล้วก็ต้องใส่หัวของแมวน้ำลงไปนะคะเราต้องการส่วนผสมอีกแบบนึงค่ะเราก็จะใส่ลงไปในหม้อเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราต้องใส่เพิ่มนะคะ
อื้อหือของหายาก
ใส่กิ้งก่าลงไปนะคะแบบนี้เนาะฟึบใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะโฟมสีเขียวนะคะโอเคฟึบใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยกิ้งก่าอีกรอบนะคะกิ้งก่าต้องใส่สองรอบนะคะจ๋อมใส่ลงไปเลยแล้วก็รอยาสูตรสุดท้ายของเราค่ะโอเคลองชิมดูนะ
มันก็คือ
มันก็คือแขนโหลแก้วยาเรืองแสงเปลี่ยนสีได้
โอ้โห มันดูดิมันเหมือนไฟดิสโก้เทคเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแขนเขาก็ตองแต่งตองแต่งเห็นไหม
ตังแตงตังแตงเนี่ยตีเลยตีเลยนี่แน่นี่แน่เพราะว่าคราวที่แล้วมันเป็นสีเดียวเนาะแต่คราวนี้มันเป็นสายรุ้งเลยดูด
ตีนะตีนะตีนะนี่นะนี่นะ ใช่มันแบบว่าเปลี่ยนสีได้สลับสีได้เนาะ
ิ โอ้โหสุดยอด
แล้วมันก็เรืองแสงซะด้วย <laughs> เออมันน่ารักดีเนาะโอเคค่ะวันนี้เราก็ทำอีเวนต์กบนะคะใช้ทำเป็นสูตรผสมปรุงยาของพ่อมดไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบแบบปรุงยาแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปเล่นเกม Roblox กันต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย